นางแก้ว นี่เอ็งอยู่คนเดียวเหรอ แล้วผัวเอ็งไปไหนล่ะ โอ๊ยแต่ยอด ฉันไม่มีผัวมาหลายเดือนแล้ว แต่ยอดนี่ตกข่าวจริงๆ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแก้ว ฉันอายุ ยี่สิบสอง ปี ฉันเป็นพนักงานบัญชีให้กับโรงงานเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตัวอำเภอที่ฉันอยู่ วันนี้เป็นวันหยุดของฉัน ตากับยายเลยให้ฉันเฝ้าบ้าน เพราะพวกเขาจะไปงานขึ้นบ้านใหม่ของยายนี ตาฉันบอกว่าสายๆของวันนี้ แกนัดให้ช่างประจำหมู่บ้านมาซ่อมเครื่องซักผ้า เขาชื่อตายอด ตายอดนั้นเป็นเพื่อนเก่าของตาฉัน ตาก็เลยให้ฉันอยู่รอตายอด เพราะเครื่องซักผ้าที่บ้านมันเสียมาสามวันแล้ว ขณะที่ฉันกำลังล้างจานอยู่นั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนเดินมาข้างหลังฉัน ตอนแรกฉันก็คิดว่าตากับยายลืมของไว้ แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย ฉันหันหลังกลับไปมอง คนที่ยืนอยู่ข้างหลังฉันตอนนี้ คือตายอด ฉันเกือบจำตายอดไม่ได้ เพราะตั้งแต่ที่ตายอดไปขับรถสิบล้ออยู่ที่กรุงเทพเป็นสิบปี ฉันก็ไม่ได้เจอตายอดอีกเลย แต่ตอนนี้ตายอดเกษียณแล้ว แล้วแกก็กลับมาอยู่บ้าน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ฉันเจอตายอดในรอบหลายสิบปี ตายอด เข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียง แก้วตกใจหมดเลยเนี่ย นางนี่ เอ็งนี่ขวัญอ่อนจริงๆนะ ข้าไม่เจอเอ็งสิบปี ข้าเกือบจำเอ็งไม่ได้ซะแล้ว ตายอดพูด พร้อมหัวเราะออกมาเบาๆ พลางมองหน้าฉัน แก้วก็เกือบจำตายอดไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ แหม ไปเป็นหนุ่มเมืองกรุงนับสิบปี ดูสำอางขึ้นนะเนี่ย ไม่เหมือนคนอายุหกสิบเลย หรือว่าหนีบสาวๆจากกรุงเทพกลับมาด้วยเนี่ย ฉันพูดแซวตายอดออกไป เพราะรู้ดีว่าตายอดแกไม่โกรธ และที่ฉันแซวเรื่องผู้หญิงกับตายอดไปนั้น ก็เพราะว่าตั้งแต่ที่เมียของตายอดแกตายไป แกก็ยังไม่เคยมีเมียใหม่อีกเลย แม้ว่าสาวๆในหมู่บ้านจะหมายปองแกกันหลายคน เพราะเห็นว่าตายอดนั้นมีเงิน ข้าจะมีใครได้ล่ะ สาวเมืองกรุงเขาไม่มองข้าหรอก ข้าอายุหกสิบแล้วนะนางแก้ว ไม่ใช่หนุ่มๆอายุสามสิบซะเมื่อไหร่ แต่ข้าก็ไม่ชอบหรอกนะ สาวเมืองกรุงน่ะ ข้าชอบสาวๆในหมู่บ้านเรามากกว่า เมื่อฉันได้ยินตายอดบอกออกมาแบบนี้ ต่อมขี้สงสัยของฉันก็ทำงานทันที ฉันอยากรู้จริงๆว่าตายอดหมายปองใครอยู่ ฉันจึงพูดแทรกตายอดออกไป ใครเหรอจ๊ะตายอด บอกฉันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเองก็รู้เองแหละ แต่ตอนนี้เองพาข้าไปดูเครื่องซักผ้าที่มันพังซะก่อน เห็นตาเองบอกว่าพังทั้งสองเครื่องเลยนี่ ตาของเองยิ่งย้ำกับข้าอยู่ว่าให้ซ่อมดีๆ พูดอย่างกับว่าไม่เชื่อฝีมือเพื่อนเก่าอย่างนั้นแหละ ได้จ้ะตา เดี๋ยวตายอดตามฉันมาเลยนะ ฉันพาตายอดไปดูเครื่องซักผ้าอยู่ที่ด้านหลังครัว ตายอดแกก็เดินตามฉันมาติดๆ นี่ไงจ๊ะตายอด เนี่ย เครื่องซักผ้ามันเปิดไม่ติดทั้งสองเครื่องเลยจ้ะ เป็นมาสามวันแล้ว ตายอดเดินเข้าไปเช็คดู แกก้มๆเงยๆที่ฝาเครื่องซักผ้า ฉันเห็นท่าทางของแก ถ้าจะซ่อมเครื่องซักผ้าอีกนาน ฉันก็เลยคิดว่าจะไปอาบน้ำซะหน่อย เพราะวันนี้มันอากาศร้อน เหนียวตัวไปหมด ฉันจึงถามตายอดไปว่า
ตายอด ตายอดคิดว่าจะซ่อมเครื่องซักผ้านานมั้ยจ๊ะ
วันนี้มันอากาศร้อนน่ะ แกว่าจะไปอาบน้ำสักหน่อย ตายอดที่กำลังซ่อมเครื่องซักผ้าอยู่ หันมาตอบฉันทันที ข้าคิดว่าก็น่าจะสักสองสามชั่วโมงแหละ เพราะเครื่องซักผ้าเองทั้งสองเครื่องมันเสียพร้อมกันเลยนี่ ถ้าเองจะไปอาบน้ำ เองก็ไปเถอะ สักสองชั่วโมง เองค่อยมาที่นี่ก็ได้ โอเคจ้ะตายอด งั้นเดี๋ยวสองชั่วโมง เดี๋ยวแก้วมานะ พูดจบ ฉันก็ปลีกตัวเดินออกมา และเดินขึ้นไปที่ห้องพักของฉัน แล้วฉันก็เข้าไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้ว ฉันก็มาคุยแชทกับเพื่อน เพื่อฆ่าเวลา กะว่าสักสองชั่วโมงค่อยออกไป ฉันคุยแชทกับเพื่อน ยังไม่ทันถึงสองชั่วโมงเลย แค่ผ่านไปแค่สามสิบนาทีเท่านั้น ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น หรือว่าตายอดจะซ่อมเครื่องซักผ้าเสร็จแล้ว ทำไมเร็วจัง แค่ครึ่งชั่วโมงจะเสร็จแล้วหรือไง ด้วยความสงสัย ฉันจึงรีบเปิดประตู พอเปิดประตูออกไป ก็เห็นตายอดยืนอยู่หน้าห้องฉันจริงๆ อ้าวตายอด ซ่อมเครื่องซักผ้าเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ เร็วจัง ตายอดยกมือขึ้นปาดเหงื่อ ก่อนจะหันมาตอบฉัน ข้าซ่อมเสร็จแล้ว เครื่องซักผ้าเองน่ะ มันไม่ได้เสียอะไรหรอก ที่มันไม่ติด ก็เพราะว่าหนูมันมากัดสายไฟขาด มันก็เลยเปิดไม่ติดน่ะ ตอนนี้ข้าต่อสายไฟให้เองเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเองลองไปปั่นผ้าดูว่ามันใช้ได้หรือยัง ฉันเห็นตายอดพูดไปพร้อมกับยกมือขึ้นปาดเหงื่อไปด้วย ท่าทางแกจะร้อน งั้นเดี๋ยวแก้วลองเอาผ้าไปปั่นดูดีกว่า แต่ตายอดอย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวแก้วไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แก้วก็อยากจะทดสอบเครื่องซักผ้าด้วย เกิดมันเสียขึ้นมาอีก แล้วตายอดกลับไปก่อน แก้วก็แย่นะสิ เดี๋ยวตากับยายก็จะมาว่าแก้วไม่รอบคอบ เออเออ ข้ารู้แล้วนะ เอ็งรีบไปเอาผ้ามาปั่นเถอะ เดี๋ยวข้าจะลงไปรอข้างล่าง จากนั้นฉันจึงไปหยิบผ้าในตะกร้า และลงไปปั่นที่เครื่อง พอเอาลงไปปั่น เครื่องซักผ้ามันก็ปั่นได้ตามปกติ ขณะที่ฉันกำลังยืนดูเครื่องซักผ้าอยู่นั้น แต่ยอดก็เดินมาข้างหลังฉัน แต่ยอดเดินมาข้างหลังแก้วเงียบๆอีกแล้วนะ ทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงบ้าง แก้วตกใจหมดเลยเนี่ย เองเนี่ย ขวัญอ่อนจริงๆ ข้าก็เดินมาปกติของข้า ข้าก็ต้องมาดูสิ่งที่ข้าทำไว้สิ ว่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่า
ว่าแต่เอ็งเถอะ เอ็งอยู่บ้านกับตามั่นและยายจันแค่สามคนเหรอ แล้วผัวเอ็งไปไหนซะล่ะ
แต่ยอดเนี่ย ตกข่าวจริงๆเลยนะจ๊ะ ผัวฉันน่ะเหรอ ตอนนี้ไม่มีหรอก ฉันเลิกกับผัวไปหลายเดือนแล้ว ว่าแต่ตายอดเถอะ ถามทำไมเหรอจ๊ะ ตายอดหันไปมองบริเวณรอบๆบ้านฉัน แกจ้องมันอยู่นาน ก่อนที่แกจะหันมาตอบว่า ข้าก็แค่ถามดูเฉยๆ ก็ข้าไม่เห็นใครเลย นอกจากเอ็ง ข้ารู้ว่าตามั่นกับยายจันไปขึ้นบ้านใหม่ของยายนี เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้เอ็งก็อยู่บ้านคนเดียวละสิ